ค่ะทีนี้เราก็จะมาห่อปลาใส่ฟอยล์กันนะคะ อันนี้คือ จะวางตะไคร้ชุบลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดรองเขาค่ะ แล้วทีนี้ก็จะเอาปลาใส่นะคะ อ๋อเดี๋ยวโรยเกลือนิดนึงค่ะ โรยเกลือตรงนี้นิดนึงให้เขามีรสชาตินิดหน่อยนะคะ ก็จะเอาปลาลงไป ปลานี้ยังไม่ได้ขอดเกล็ดนะคะ กะว่าจะให้เขาสุกก่อนแล้วก็จะเลาะเกล็ดออกทีหลัง ในท้องเขาแม่บ้านก็จะใส่เป็นตะไคร้กับใบมะกรูดนะคะ ยัดเข้าไปแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะโรยเกลือเขานิดนึงนะคะ โรยเกลือไป ผ่าท้องเข้าไปเจอไข่เต็มเลยค่ะ ทีนี้ก็จะใช้ฟอยล์อีกอันหนึ่งประกบข้างบนนะคะ เอาไปค่ะ เดี๋ยวจะใช้ฟอยล์รองอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปใส่ใส่ซึ้งนึ่งกันนะคะ เปลี่ยนใจแล้วค่ะ ใส่ซึ้งน่าจะง่ายกว่า นี่ค่ะ ใส่ซึ้งแบบนี้ค่ะ ใส่ได้ไหมเนี่ย ตัวเบ้อเลยไม่ได้ตัด ใส่ซึ้งคงจะไม่รอด กลับไปโอเว่นเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ ไปโอเว่นดีกว่าเนาะ ถ้างั้นเนาะ เทรก็อันเล็ก ไป ไปอบกันค่ะ ค่ะหลังจากปลาที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ เราก็แกะก้างออกเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาราดน้ำมะนาวกันนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มง่ายๆทำเองนึ่งปลาแล้วก็ทำนะคะ เนี่ยค่ะปลานึ่งมะนาวง่ายๆอร่อยมากค่ะ ไปชิมกันค่ะ